เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอไม่รู้หนูทาผสมกัน สวัสดีค่ะ ใช่ไหมล่ะคือทุกคนก็ฝากความหวังไว้กับหนูหนูก็ดูแลพี่แบบดีที่สุด อืม ดีที่สุดแต่ทำออกมาจากใจนะไม่ได้แบบ พยายามทำนะทุกคนกล้าพูดเลยทำออกมาจากใจเลยจริงๆผมทำออกมาจากใจเลยแหละ เพราะว่า หนูไม่มีพี่สาวผมยาว หนูไม่มีพี่สาวผมยาว หมายถึงว่าพี่สาวที่เป็นผู้หญิงเลยอ่ะคือพี่หนูเขาก็เป็นทอมเหมือนหนูเป็น น้องตุ๊นี่แหละ หนูเป็นน้องตุ๊นี่แหละ โอ้อันนี้ก็หมด ค้างแล้ว ให้เท่าไหร่ดีจ้าอุ้ยแม่ <laughs> แล้วแต่แม่เลยค่ะ
ทำไมไม่อยู่ข้างเขา เขาไม่รักเองแล้วนะ
ไม่ค้างอ๋อโอเคตกใจเลยหนูนึกว่าค้างอ๋อเมื่อกี้ที่ค้างเพราะหนู ไปย้อนดูสลิป น้องน้องน้องไทย15ยังเมื่อกี้14ค่ะเมื่อกี้หนูได้14เมื่อกี้หนูได้14เมื่อกี้หนูได้14แล้ว ตอนนี้แม่โอ๊ย ฝนตกอยู่ไหมตกอยู่จ้าตกจริง อยากให้น้องได้สองเท่าเลยโหจริงๆ15ก็โอเคแล้วหนู ซาบซึ้งแล้วจริงๆนะ <laughs> ซาบซึ้งแล้ว แล้วตั้งความหวังพี่หนึ่งก็ช่วยหนู ดันสุดๆเลย แต่หนูอะ ทุกคนต่อยหนึ่งแดงก่อนใช่มา <coughs> แต่หนูอะ จะไม่ค่อยได้มาไลฟ์แบบ อ๋ออ๋ออยู่นี่หนูจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์ สักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วย เวลาหนูอยู่กับพี่อะไรเงี้ย ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะตอนนี้14ใบค่ะแม่น้อยตอนนี้น้องได้14ใบเพราะว่าหนูอะเวลาอยู่กับพี่อย่างเงี้ยหนูก็จะให้หนูจะแบบ ให้ private กับพี่เลยแบบว่า ไม่ไปละลาบละล้วงหรือ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า แบบว่า ยังไงแบบว่าให้พื้นที่ส่วนตัวของพี่เขาเลยอะไรเงี้ย ปีนี้จะเล่นปีนี้น่าจะอาญารักษ์จ้ะทุกคนวันนี้นะวันนี้ เนาะ ว้ายแน่นอนแน่นอน อุ้ยแม่ แม่ปิดให้หกแดงเลย